สวัสดีครับ อยู่กับผม Ford อ อาร์ นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ Ford รุ่งเจริญสาขาคลองหลวงขณะนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงยี่สิบห้า นาทีนะครับผมเรา รีวิวเจ้าตัว Land Ford Ranger XLS กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Double Cab สี่ ประตู อ่าเครื่องยนต์ หนึ่ง สองจุดศูนย์ Single Turbo หก เอ ที นะครับผมนี่อยู่ด้านหลังก็เลย เอานะครับราคาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่งเต็มแบบนี้เขากับสีดำดุดันทันสมัย อ่า แต่งแบบนี้เราดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนี่ ด้านข้างเอา standard เลย ลองมือจับ ลองมือจับ Ranger ตัวสีแดง พื้นๆทุกคันต้องมีถ้าไม่มีเดี๋ยวรถเป็นรอยอ่า แล้วก็มาที่นี่ครับซุ้มล้อซุ้มล้อเราก็เป็นซุ้มล้อแบบ Raptor นะครับเป็นแบบซุ้มล้อใหญ่แต่เรียบ จะเป็นหมุดก็ได้นะถ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็ คัดสรรกันให้เลือกได้หลายแบบหลายงานนะครับผมอ่าช่วงล่างมาดูล้อกัน นี่เป็นล้อขอบสิบหกนะครับ อ่าพร้อมกับยางด้วย All Terrain เอ ที Sumex Tri อืมอันนี้เป็นล้อ ไม่ใช่ล้อสิบหกสิเป็นล้อขอบสิบเจ็ดใช่ไหม หลอกเล่นครับเป็นล้อขอบสิบหกอ่ามันก็ต้องมีเล่นมุกกันบ้างสิบหก สิบเจ็ดมันใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันอ่า ก็ ล้อ ตัวนี้ก็จะคู่กับยางตัวนี้นะครับถ้าเป็นชุดโปรของเราที่เราจัดให้อ่าก็มาด้านหน้านะครับตัวนี้ด้านหน้าตัวนี้เราไม่มีครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ ครอบไฟหน้าเราไม่มีอ่าลูกค้าไม่ชอบเพราะว่ามันจะบดบังไฟตัวนี้นะครับ ซี ไทม์ของเรา อ่า XLS ของเรานะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับนี่ข้างล่างใช้งานได้นะฮะ แล้วก็นี่เลย ทุกคันต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่รู้เป็นอะไรเดิมๆไม่ชอบชอบแบบแต่งก็ต้องเป็น Ford ตัวใหญ่แบบนี้เลยครับกระจังหน้ามี ไฟสามจุดข้างหน้าตัวนี้อ่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวใหม่เป็นไฟสีขาวแล้วเนาะหรือว่าสีส้ม เนอมันมีทั้งขาวทั้งส้มนะครับตัวนี้แล้วก็พร้อม Ranger สีแดงข้างบนนี่ เป็นสติกเกอร์นะครับตัวนี้จะตัดเป็นรถ คุมโทนดำแดงนะครับตัวนี้ก็ดำกับแดงมันคู่กันอยู่แล้วสายดุสายอันนี้น่ากลัวอ่าพร้อมกับ อ่าฝากระโปรงใส่ตัวนี้ อ่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรตัวนี้ อ่ะก็ลูกค้าชอบก็ใส่ให้นะครับผมมันก็เป็น รูปม้าสีแดงตัวนี้สกู๊ปหน้าเปิดสกู๊ปสกู๊ปหน้าสกู๊ปฝากระโปรงอ่าใช่ตัวนี้ ไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องคิดมากผมก็มีตะกุกตะกักบ้างคนเราละจะไปคิดมาก อ่ะแล้วก็มาเดินดูอีกข้างอ่าเดินข้างๆก็ เหมือนเดิมครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา อ่านี่ครับผมสติกเกอร์ Ranger พร้อมกับด้วยกรงเล็กของ Raptor นะครับตัวนี้ สติกเกอร์ Ranger นะครับแต่คว้าคว้าอ่าคาดด้วยกรงเล็ก Raptor นะครับผมอ่าข้างหลังล้อหน้าล้อหลังจะสไตล์เดียวกันครับอ่าแล้วนี่เลยข้างบน เป็น roll bar Outlander นะครับนี่ตัวนี้เป็น roll bar Outlander แขนสั้นนะครับ ถ้าแขนยาวมันจะมันต้องมันจะต้องยาวมาสุดเลยอ่าตัวนี้จะเป็นแขนแขนสั้นอย่างนี้ของใต้ Outlander ก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะมีไฟข้างบนด้วย ด้านโน้นอ่ามา ด้านหลังเราก็จะเป็นนี่เลย ฝาปิดอ่าปิดฝาท้าย Ford ตัวใหญ่ ก็คุมโทนทั้งหน้าทั้งหลัง นะ เหมือนกันอ่า XLS เรามีกล้องหลังให้ด้วยนะครับนี่มีกล้องหลังแต่ไม่มีเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์หลังไม่มีแต่มีกล้องหลังให้นะครับผมนี่อ่า ก็รอบคันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับผมมา ภายในตัวนี้ก็จะเป็นนี่ เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะผ้า XLS จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะหนังอยากได้ก็จัดให้ได้นะครับ เราค่อยมาคุยกันถ้าถ้าหลงรักหลงชอบก็ แวะสะกิดเข้ามาได้ครับ อ่าข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยจออย่างนี้ จอตัวนี้ก็สามารถปลดล็อกดู YouTube ฟังเพลงได้นะครับเรามีให้ทุกอย่าง ตามใจลูกค้าเลยลูกค้าจะได้แบบไหนก็จัดให้ครับผมนี่ภายในก็จะเป็นอ่าเป็นสมาร์ท คุณจะเลือกเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เป็นนี่เป็น ตึ๊บ หน้าแนวอ่าเสียบเข้าไป ปิดไว้อ่าก็ ทั้งหมด นี้ก็อยู่จัดอยู่ในโปร ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ในโปร ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับเปลี่ยนจากเอา roll bar ไม่เอาก็เอาออกเปลี่ยนไปใส่ เบาะหนังก็ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมก็ได้ก็มันอยู่ในจัดในชุดโปรอยู่แล้ว ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อน เจ็ดปีนะครับในโปรนี้ใช้เงินลด ห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนนานสุดคือเจ็ดปีนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย ถ้าผู้รับเหมา ทำงานรับจ้าง วิ่งแก๊ปวินมอเตอร์ไซค์มาได้หมดรับได้หมดนะครับขอแค่เข้ามาคุยถ้าไม่คุยเราก็ไม่